สวัสดีคุณผู้ชมท่านนะครับไทยนิวออนไลน์รายงานนะครับว่าทางคุณสรพงศ์ชาตรีเนี่ยนะครับพระเอกรุ่นเก่าของเรา อยู่ที่โลดแล่นอยู่ในวงการโทรทัศน์ในอดีตนะมีการเปิดเผยว่าคุณสรพงศ์ป่วยเป็นโรคมะเร็งอยู่ในระหว่างการพักรักษาตัวนะครับ ขณะที่หลายคนก็บอกว่าหายหน้าหายตาไปจากวงการอย่างยาวนานแล้วก็หายเงียบไปจนกระทั่งมีข่าวออกมาล่าสุดว่าป่วยเป็นโรคมะเร็งพักรักษาตัวอยู่ หลักคำถามก็คือว่าทำไมถึงไม่มีการแจ้งข่าวนี้ให้กับบรรดาแฟนคลับหรือว่าแฟนๆ คนในวงการทราบกันเลย นะครับวันนี้มีการเปิดเผยข้อมูลจากทางคุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับผู้บริหารของทางเจ้าของค่ายโคลิเซียมเปิดเผยครับว่าคุณสรพงษ์เนี่ยมีการป่วยเป็นมะเร็งสมองครับและทำไมเพราะอะไรถึงไม่บอกใครในเรื่องนี้นะครับเนี่ยครับกรณีที่มีข่าวลือออกมาว่าอดีตพระเอกดังผู้เป็นตำนานอย่างสรพงศ์ชาตรีป่วยเป็นมะเร็งครับทำให้ต้องหายหน้าหายตาออกไปจากวงการบันเทิงเพื่อรักษาตัวนะครับและมีข่าวลือทำนองนี้ออกมาครับแต่ก็ยังไม่มีใครที่สามารถยืนยันได้ว่าเป็นเรื่องจริงหรือว่าเรื่องไม่จริงอะไรยังไงครับซึ่งแน่นอนว่าที่ไทยนิวออนไลน์รายงานไปก่อนหน้านะครับทางพันตรีวันชนะสวัสดีหรือว่าผู้พันเบิร์ดเนี่ยหนึ่งในผู้ที่เคยร่วมงานกับอดีตพระเอกดังเนี่ยออกมาเปิดเผยครับว่าสรพงศ์ชาตรีหรือว่าพี่เอกสรพงษ์เนี่ยนะครับป่วยมะเร็งจริงครับแต่ก็ไม่ทราบว่าเป็นระยะไหนแล้วนะครับและตอนนี้เนี่ยอยู่ในขั้นตอนของการเข้ารับการรักษานะครับ ล่าสุดครับมีการเปิดเผยข้อมูลออกมาจากทางคุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับหรือว่าคุณพรผู้บริหารเจ้าของค่ายโคลิเซียมนะครับออกมาเปิดเผยความคืบหน้าอาการป่วยของคุณสรพงศ์ชาตรีครับว่าได้รับรู้มาจากหม่อมภรรยาของท่านมุ้ยว่าสรพงศ์ชาตรีเนี่ยป่วยเป็นมะเร็งสมองต้องไปฉีดยาเพื่อบำรุงอยู่บ่อยๆซึ่งคุณพรพิมลเนี่ยครับก็ได้มีการช่วยเหลือเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลเบื้องต้นไปด้วยเพราะว่าเคยร่วมงานกันมาเป็น10 ปี10 เรื่องแล้วเห็นถึงความทุ่มเทในการทำงานและความมีน้ำใจจึงไม่ปฏิเสธ เมื่อประมาณ 6-7 เดือนที่แล้วไปเยี่ยมก็ปกติอาการไม่ได้ทรุดส่วนเรื่องงานเนี่ยทางสรพงศ์ชาตรีไม่ได้รับนานแล้วเพราะคงอยากรักษาตัวมากกว่าและที่ไม่บอกใครเนี่ยก็เนื่องจากว่าไม่อยากให้ทุกคนเนี่ยต้องทุกข์ใจกันไปเท่านั้นเองนะครับนี่ครับก็คงจะยืนยันได้แล้วครับว่าทางคุณสรพงศ์ชาตรีเนี่ยป่วยจากการ รักษาโรคมะเร็งอยู่นะครับป่วยเป็นมะเร็งจริงนะครับเข้ารับการรักษาอยู่ก็ได้รับการยืนยันจากทางผู้พันเบิร์ดแล้วก็ทางคุณพรพิมลมั่นฤทัยนะครับว่าเคยไปเยี่ยม 6-7 เดือนก็ถือว่ายังโอเคอยู่นะครับและตอนนี้เนี่ยก็เข้ารับการรักษาอยู่นะครับตามรายงานเนี่ยที่ไทยนิวออนไลน์รายงานเนี่ยน่าจะเป็น ป่วยเป็นมะเร็งสมองนะครับป่วยมะเร็งสมองผมก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่เอกสรพงศ์ชาตรีแล้วก็ครอบครัวนะครับหายจากโรคร้ายในเร็ววันนะครับกลับมาแข็งแรงแล้วก็กลับมาอยู่ในหน้าจอทีวีได้เหมือนเดิมนะครับข่าวไว TNews ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ